โอเคครับผมขอสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยครับผม ไอ้เชี่ยตอนนี้ฝนตกแล้ว โอ้โห ตอนแรกขับรถตากแดดมาดีๆแม่งฝนตกเฉยเลย อะไรของแม่งวะเนี่ย โอ้โหก่อนออกจากบ้านแม่งแดดออกเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง เดี๋ยวกูไม่ได้เตรียมตัวมาเปียกเลยชิบหาย แหมอีกนิดเดียวกูจะถึงแล้ว โอ้แล้วตกแบบตกเม็ดใหญ่ด้วยนะ โอ้ชิบหาย โอ้ โหตกยังหนักอะ ไปแล้ว โอ้โหอารมณ์ไหนวะเนี่ย โอ้เฮียมาถึงตรงนี้แล้วฝนหยุดเฉยเลย หรือว่าแม่งกำลังไล่มาวะ กูรีบไปก่อนละเฮียเดี๋ยวฝนแม่งตามกูมา แต่วันนี้กูสาขนของมาเยอะเลยด้วย เดี๋ยวแม่งจะเปียกกันหมด
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation.
ไปแล้ว
Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated.
เดี๋ยว กี้แม่งตกมาเม็ดใหญ่ๆ
And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah.
อ่ะ กูกลัว เปียกดิ ไม่ใช่อะไร
She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going.
โอ้โหข้างหลังแม่งมืดมาเลยอ่ะแต่ข้างหน้าฟ้าอย่างโล่งสงสัยฝนแม่งน่าจะไล่จากข้างหลังไปข้างหน้านะครับผม กูต้องรีบขับหนีฝนก่อนละ ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งจะเปียกกันหมด โอ้มีคนมาวิ่งด้วย วันนี้ว่าจะออกไปวิ่งกันหน่อย ไม่รู้ฝนแม่งจะตกหนักไหมหรือแม่งจะตกแค่นี้ ข้างหน้านี้พี่ไทยอัมปะวะ ดูดิเมฆแม่งเริ่มไปฝั่งข้างหน้าเรื่อยๆครับผม ไปแล้วไปแล้วคุณหนีฝนก่อน
I'ma take it now, no you're never gonna break me. I'ma stay loud in the face of the hate scene. I'ma speak out, take the muzzle off my face, breathe out of my mouth every word that will make me.
โอ้ตอนกู ออกมาแม่งแดดอย่าง ร้อน
Never had a doubt of the life that I'm making.
แหมไม่คิดเลยกูต้องมาเปลี่ยน ระหว่างทาง
Never had a doubt of the fight I'll be facing. Never had a doubt of the nights I'll be aching. Life is all about having you don't wanna chase with me now. I'll leave your ass in the street now. I'll put your ass underneath ground. I'll bury you 6 feet deep now. And you better stay down. Get the hell out of my way now. It doesn't matter what you say now.
โอ้ ยางกูลื่นเว้ย
I'm gonna take hold of fate
ลมแม่งอ่อนวะ
now. I'm the type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for greatness.
โอ้โหลมอย่างแรงอ่ะ แต่ว่าอีกสัก ไม่เกินครึ่งชั่วโมงฝนแม่งตกหนักชัวร์ดูทรงละ ซอยอยู่ไหนเออซอยอยู่ข้างหน้า โอ้จะทันด้วยวะจะถึงแล้วเว้ย โอ้โหข้างหน้าอย่างมืดอ่ะ ดูดิ เฮ้ยแม่งเริ่มลงเม็ดแล้วนี่หว่าชิบหายแล้วกลัวของเปียก เลยเอากับข้าวมาเต็มเลย เดี๋ยวกับข้าวเปียกแม่งจะอดแดกกันนะผม โอ้ขี่ตามวิทหาร น่าจะท่อผ่าด้วยดูทรง โอเคผมก็ประมาณนี้แหละ วันนี้มาขับหนีฝน ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผม เดี๋ยวขอตัวเข้าห้องไปเก็บผ้าก่อนตากผ้าทิ้งไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย